เอา โดดอยู่พี่น้องโอ้ปลานิ่นใหญ่พี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็มาพอกันอยู่ บึงทุ่งสร้างคือเขาพี่น้องเป็น EP 3ครับผม ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมสวัสดีพี่น้องเซียนสะดุ้งครับผม ครับ นี่ก็เป็นการยกสะดุ้งยกย่อครับผมอยู่ สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างพี่น้องครับ ก็มาชมครับมาชมกันว่า ครับมื้อนี้สิมานบ่ครับผม <laughs> สวัสดีแม่สวัสดี แม่อยู่บ้านใดครับ อุดรโอ้ มื้อนี้อุดรมาครับบ่แม่นกาฬสินธุ์มา <laughs> โอ้ อยู่ไกลบ่ครับแม่ ครับครับ บางมื้อกาฬสินธุ์มาเนาะ <laughs> ครับมื้อนี้อุดรมาพี่น้อง ได้ยักตัวแล้วแม่ ได้ปลา2ตัวแล้ว สะดุ้งจักเส้นครับ จักเส้นก่อนครับ5เส้นโอ้ครับสะดุ้ง5เส้นครับ มานำกันจักคนครับเนี่ย โอ้4คน เอา โดดอยู่พี่น้องโอ้ปลานิ่นใหญ่พี่น้อง โอ้ คักคัก มาแล้วคุณแม่มาแล้วมันนี่ โอ้กล่องสั่นเด้อพี่น้องเอ้ยปรับมุมกล่องนี่ครับ เอาเรียบร้อยแล้ว ใส่7-8ขีดเลยครับ ปลานิ่นรุ่นนี้ครับแดงจึ้งๆเลย มาแล้วครับมาแล้ว ครับบริเวณนี้ก็มี บัวครับผมมีบัวครับส่วนอื่นก็บ่ค่อยมีหรอกครับ ก็มีส่วนนี้แหละครับที่เพิ่นเอามาปลูกไว้นะครับเนาะปลูกไว้ แต่ว่าคันมีบัว บริเวณอ้อมหนองก็สิดีเด้อพี่น้อง กับไปรุ่นต้องกันไปอีกครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:37 น.พี่น้อง ครับกะสายคักแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังมี พี่น้อง ชาวขอนแก่นมาออกกำลังกายนะครับเนาะออกกำลังกายคือเก่าครับผมเพราะว่าปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งครับผมวิ่งผม ก็ รุ่นกันไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวจะพา ยับย้ายไปฟังอีกทางนึงครับผมเพิ่นมานำกัน4ท่านนะครับจากอุดรครับผม กับไปรุ่นน้ำเพิ่นครับผม ผมมองดูก็จะเป็นสะดุ้งกระเดื่องครับผมสะดุ้งกระเดื่องกับเบิ้งอีกจักบาทครับพี่น้องเนาะได้ตัวแล้ว
บ่เห็นปลาอยู่
ตอนเห็นป่าอยู่
บ่ถือกแหม่
โอ้ โอ้เมื่อกี้ผมไปทายเราได้ตัวหนึ่งพอดี <laughs> แม่ย้อน
เปิดได้ปลานวลจันทร์ใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นได้แล้ว
โอ้
ยายว่าท่านเห็นอยู่
มา อัน มาตะโดนไปครับ
นั่นล่ะลงหันน่ะ
ท่านบ่ท่านได้โดนดิครับ
บ่
อืม
มาตะมา
ครับหัวตามา
เป็นหยังล่ะ
เป็นตา
ก็ทายยกยอด
ครับผม เอาพี่น้อง
จังว่าถือนี่เนาะ
<laughs> ดึกติดต่ำต่ำต่ำเนี่ย
เที่ยไหม
โอ้ป่าน้อยจักเส้นแม่จักเส้น
อ่า
หาเส้นโอ้
ไปยังไง
มาถือ เป็นน้ำมืออยู่ เคยมาดูบ่แม่
บ่ค่อยได้มา
อืม
กาฬสินธุ์นั่นเราเพิ่นมาดู
โอ้ คือรู้จักว่าหมองนี้มียกสะดุ้ง
อันที่แรกอันเพิ่นว่าสิพาไปอันบ้านนี่ ปากซี่พุ่นแหม
ฝากซี่
บ้านนี่ <laughs> ได้พากันมาสิไปทางเลี่ยงเมี่ยง
โอ้
ผู้หนึงก็ว่าอยู่ทางหนึงผู้หนึงก็บ้านอีหยัง บ้าน พุดกว้างหรือบ้านอีหยังนี่ล่ะ
โอ้กุดกว้าง
บ้านนี้เลยบ่รู้จักลัดมา
ครับ
เลยมาตกหนองนี่เลยมาถามเพิ่นว่าแพงบ่เพิ่นว่าบ่
ไอ้หมองซี่ก็สิแม่นเคลื่อนยางละมั้ง
บ่รู้คือกัน
ฝากกุดกว้าง
อันเพิ่นบอก
ครับ
ก็เลยพากันมาสิไปละ วันนี้ก็เลยมาเห็น ลัดมาจังไหนจังมาพ้อนี่ก็เลยถามเพิ่นถามอัน งามเพิ่นนั่นล่ะว่าแพงบ่เพิ่นให้คนหากินบ่
ครับ
หาอยู่นี่ล่ะก็ได้3-4ตัว
นี่ครับสะดุ้งกระเดื่อง
ก็ได้หลายตัว
สะดุ้งกระเดื่อง หาลังมือที่ครับไปยกทั้งใดครับ
เพื่อนของวัดก็ไป
โอ้ขึ้นรูบัตโบรัสได้หลายบ่ครับโบรัส
บางมื้อก็ได้เต็มตาเดียวบางมื้อบ่ได้
โอ้ตาเคียงเนี่ย
แม่น
เป็น สะดุ้งห่างเนาะก็เลยบ่ค่อยถือกนั่นปลาน้อย <laughs> ครับ ปีที่แล้วนี่ ไทยกาฬสินธุ์คือกันล่ะแต่ว่าเพิ่นเอาที่มาแหม ถือกดีอยู่ <laughs> ครับถือกดีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนั่นล่ะ ครับ นี่พี่น้องปลาน้อย <laughs> คือค่าเหียคือค่าสะดุ้งตัวน้อยหลาย อ๋อถือว่าได้คือเอาครับผม อยู่อุดรอยู่บ้านไหนก็แม่
อยู่ โนนสะอาดไหม
โอ้โนนสะอาดนี่ตอนนี้บ้านนี้ยังครับ
เนี่ย
บ้านนี้ยัง
บ้านนั่นศรีสวัสดิ์
บ้านศรีสวัสดิ์ เมื่อนั้นผมก็ไปท่ายอยู่บ้านน้องกุง
เพื่อนน้อง
ครับบ้านน้องกุง ตำบลหนองกรุงศรีครับพะลงป่า ว่าวันที่7ว่าจะไปอีกอยู่
บ้านใด
บ้านหนองกุงนั่นแหละครับ บัตร
น้อง
ครับ
สวนสวด
น้องอยู่ข้างกัน โรงเรียนข้างวัดไหมครับ ติดถนนล่ะ ว่าบัตร600พุ่นนะ <laughs> ครับ
600
บัตร600กับ300จะได้บุ สะดุ้งฟังนี่มัน300โอ้อันนี้เฮ็ดหยังครับ
เป็นรอบบ่
เฮ็ดรอบใส่รอบ
เป็นรอบ
ได้บ่ครับ
บางมือก็ได้อยู่บางมือก็บ่ได้จังซี่ล่ะบ่ทันได้อยู่
ท่านได้ติครับ อ๋อรอบเป็นรอบซิ่ง ปลาหยังครับได้
พอปลาดุกนี่ละ
อ๋อปลาคอปลาดุก
นี่ก็เข้าคือกัน
ครับ เอาครับมาชมบรรยากาศอยู่ ลมเย็นๆอยู่ริมบึงทุ่งสร้างพี่น้องก็ บรรยากาศการหาอยู่หากินพี่น้องทาง โนนสะอาดครับผมอุดรธานีครับผมเพิ่น ว่าจะไปยกทางขี้ไปเลยพี่น้องเพิ่นก็หลงทางครับผม ก็เลยถือโอกาส เห็นน้องนี่พอดีแล้วเพิ่นก็เลยถือโอกาสสอบถามครับผม ก็เลยได้ลงนะครับผมเพิ่นก็ บ่แพงครับผมพี่น้องท่านใด อยากมาหาอยู่หากินครับผม ที่ ผมก็เบิ่งเนื้อน้ำแล้วก็บ่ต่างกันกับหนอง ที่เพิ่นลง แหจับปลาครับผมบางหนองก็ น้ำก็สีเดียวกันนี่แหละครับผม ครับมันก็อยู่กับความ ชอบล่ะครับผมความชอบถึงแม้ว่าน้ำจะเป็นในลักษณะแบบใดครับ จะเป็นในลักษณะแบบใดก็ถ้าเกิดว่าเรามักหาอยู่หากินแล้ว มันก็บ่มีปัญหาครับผมบ่มีปัญหาในการหาอยู่หากิน อันที่บ่อนในหลายนี่มีแต่ช็อกเกอร์พี่น้อง เอาไว้น้ำเคียงไหม
มึงคือว่าเอาขาอันแข็งแข็งขาอันสดๆนี่ไปทางหน้า มันสิบ่หนักอึ้งตึง
ปลาเองเหรอครับ ปลานิดหน่อยเอ้าบ่เอามัน <laughs> เอา ไปเรื่อยๆจั่งซี้มันไคอยู่ <laughs> ไปโดนๆยังได้ <laughs> โตปลาว่าแต่มันบอกสะดุ้งก็โอเคแล้วล่ะครับ <laughs> เป็นนำมือครับ การหาอยู่หากินมื้อหมานมื้อบ่ก็ <laughs> ครับ พอหลานได้กิน ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องการหาอยู่หากิน ถ้าเกิดบ่หมานก็เอ้าตัวน้อยเต้นออกก็ บ่มีอยู่มีกินพี่น้องก็สิได้ ซื้อหาครับผมนี่เราก็ว่าใส่แต่ปากหลานครับผม ถ้าเกิดว่ามันได้หลายก็สิผู้ยายก็สิได้กินครับกินน้อยได้น้อยยายก็เลยสิบ่กล้ากินพี่น้อง ครับ ก็มีหลากหลายครับผมวิธีการหาปลาเนาะครับเนาะแล้วก็แล้วแต่ถนัดของ แต่ละคนครับผม นี่เพิ่นถนัดทางยกสะดุ้งครับผมเพราะว่าอีกอย่างก็เป็นผู้หญิงแล้วก็มีอายุครับผมผู้เฒ่า ครับคันสิไปหาแบบอื่นก็สิ หาบ่ได้ครับผมอันนี้ก็มายกยอก็พอมีแรงยกพี่น้องพอมีแรงยก ครับมื้อหมานมื้อบ่หมานครับผม ครับ หมานมื้อบ่หมาน ครับมันก็มีหลากหลายนะครับเนาะ บาง คนก็สิโอ้ได้อยู่พี่น้อง บางคนก็สิมีการใช้ลอบพี่น้องจั่งเมื่อกี้ครับผมที่ เป็นลอบซิ่งครับผมเมื่อกี้เพิ่น เอามาใส่ก็ว่าบ่หมานครับผมบางมื้อก็ได้ปลาข่อปลาดุกแล้วก็ปลานิลครับผม เป็นบางมื้อครับผม บางคนก็มา หว่านแหพี่น้องหว่านแห ครับบางคนก็ใส่เบ็ดครับตกเบ็ดครับผม ก็มันจะมีหลากหลายวิธีที่ เฮาหาอยู่หากินครับผม ครับเพื่อดำรงชีวิตล่ะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดได้น้อยก็พอได้อยู่ได้กินครับผมคันได้หลายก็สิ ไปขายครับผมไปขาย พอได้เงินครับผมค่าน้ำมันค่ารถค่าลาครับผม ครับหรือเราสิไปซื้ออย่างอื่นก็พอได้ครับผมถ้าเกิดว่าได้หลายครับผม อันนี้มันเป็นธรรมชาติครับผมเป็นธรรมชาติก็จะบ่คือหนอง ที่เพิ่น เปิด ให้จับนะครับเนาะเป็นเสียบัตรครับผม เสียบัตรเสียเงินครับผม ก็ จะมีปลาครับบางหนองก็บ่มีปลาคือว่าล่ะครับ <laughs> บางหนองปลาอาจจะบ่มีคือว่าล่ะ ครับจั่งใดแล้วก็ ฝากพี่น้องไว้ครับผมการหาอยู่หากินนี่ครับถึงมันว่าบ่ได้ ได้บ่ได้จั่งใดก็ เบิ่งวิถีชีวิตครับผม การ ยกสะดุ้งยกยอครับผม หาไป พอได้ ให้หลานได้กินครับผม นี่ล่ะ สะดุ้งพี่น้องชาวอุดร พอให้หลานได้กินโอ้ ยกยากพี่น้อง ยกยากหนัก ตัวปลา ติดสะดุ้งครับแต่ว่าตัวน้อยโพดครับตัวปลา สิเอาบ่เอาบ่ครับมันตัวน้อย เอาอยู่ละมั้งครับ ตัวน้อย ครับก็พอได้ทอดครับตัวรุ่นนี้ครับผมทอด ก็สิได้กินได้อยู่ ครับบางพื้นที่ก็ลึกครับผม ครับ ที่ก็ตื้น เอาพี่น้อง บังพอดี ปลาทิน2ตัวครับออกตัวหนึ่ง ก็ยังได้อยู่ครับผม ก็บ่เป็นตัวใหญ่ครับ ค่าสะดุ้งหาเส้นก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็ เพิ่นมายืนเรียงกันแล้วครับผมเรียงกัน บ่เห็นปลาตัวไปมาล่ำมาลอย <laughs> มือบ่หมานพี่น้อง